สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมกองทัพครับ
เซลล์นุ่มนิ่มค่ะ
วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูในส่วนของความต่างระหว่างรุ่น4ประตูยกสูงเนี่ย LDA แล้วก็ Z
ว่าแตกต่างกันยังไง
อ่าฮะ
หลักๆมีประมาณ 5 ที่
5ที่5จุด
5 จุดนะคะ
<laughs> 5จุดนะครับผมมาดูอย่างแรกก่อนดีกว่านะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยจริงๆแล้วแทบไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะฮะก็จะมีในความต่างนะครับ จุดแรกเลยคือในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะฮะในส่วนของรุ่น LDA เนี่ยจะเป็นหลอดแบบฮาโลเจนนะครับไฟจะเป็นสีส้มๆนะครับ ด้านโน้นเป็นไง
ส่วนทางนี้จะเป็นในรุ่นของเป็นไฟตัดหมอกแบบ LDA ค่ะ ตัวนี้จะเพิ่มความส่องสว่างให้กับลูกค้า
แบบ LED
ค่อนข้าง LED ค่ะ
นะครับผม มันเสริมด้วยโคมโปรเจคเตอร์ด้านในด้วยนะตัวนี้จะเป็นหลอดแก้วๆเนี่ยตรงนี้
LDE นะคะ ไม่ใช่ LDA <laughs> อ่ะ
นะครับผมแล้วก็
แล้วก็ส่วนที่จุดที่
ส่วนที่ 2ดูปัดน้ำฝนนะครับผมปัดน้ำฝนในรุ่นของตัว
2
LDA เนี่ยนะฮะจะไม่มีในส่วนของตัวฉีดกระจกตรงนี้นะครับเขาจะมีอยู่ด้านในนะครับก็จะปิดอยู่ด้านในตรงฝาใต้ฝากระโปรงนะครับแต่ว่าในส่วนของตัว Z เนี่ยนี่เลย
จะมีที่ฉีดน้ำฝนให้นะคะ
built-in มาที่ตัว
อัตโนมัติ
นี่เลยที่ปัดเลยนะครับฉีดตรงนี้เลยนะไม่เกะกะด้วย
ใช่ค่ะประหยัดพื้นที่ในการทำงานนะคะ
ใช้งานง่าย ถูกต้อง
อ่ะแล้วก็มาส่วนในของจุดที่ 3 ค่ะ จุดที่ 3 ไปไหนไม่ได้ค่ะ นอกจากล้อแม็กของเรานะคะ
ขอบ17และก็ขอบ18
ในขณะที่รุ่น LDA นะคะ หน้ายางจะอยู่ที่ 255 นะคะทับ65 R17 นะคะ ในส่วนของรุ่น Z นะคะจะมาที่ 265/60 R18 นะคะ ตรงนี้ก็คือ ขนาดยางจะแตกต่างกัน แต่ว่าลายด้วยนะคะ ลาย 2 รุ่นนี้จะแตกต่างกันนะคะ
ได้ รุ่น LDA เนี่ย 2023 นะครับจะเป็นลายใหม่นะ
แต่มัน ไม่ได้ทำให้รถเราสูงต่ำลงไปแตกต่างกันนะคะ
ได้เป็นล้อแม็กเหมือนกันต่างแค่ขนาดแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของจุดที่
นะครับ
4 นะคะ จุดที่ 4 ของเราก็คือไม่ไปไหนค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ภายนอกจะมองไม่รู้ว่าแตกต่างยังไงนะคะ แต่จริงๆแล้วคือแตกต่างตรงที่ว่าพับกระจกไฟฟ้าในรุ่น
เหมือนกัน
Z อันนี้จะเป็นแมนนวลเนาะ
นะครับตัวนี้เป็นพับเป็นธรรมดานะครับไม่มีปุ่มกดพับแบบออโต้
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้จะพับออโต้จากข้างในนะคะ
นะครับ กดพับได้
อ่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
อันนี้ความแตกต่างเอาจุดสุดท้าย
มาจุดสุดท้ายที่เราเรียกว่าแทบจะไม่มีอะไรแตกต่าง แต่มันก็คือการแตกต่างแน่นอนค่ะอ่ะไปส่วนในรุ่นของ LDA กันนะคะ
LDA นะครับมองจากด้านหลังเนี่ยกับรุ่น Z ไม่ได้มีอะไรต่างกันเลยแต่มันจะมีความต่างอยู่ตรงนี้นะครับตรงที่สติ๊กเกอร์นะครับผมในส่วนของรุ่น LDA เนี่ยแค่จะมีตัวสติ๊กเกอร์เนี่ยเป็น DI แค่นั้นเองนะครับจะไม่มีคำว่า L หรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ในส่วนของรุ่น Z เป็นไง
รุ่น Z ของเราก็จะสวยงามด้วยมีตัวอักษร Z เข้ามาบ่งบอกให้รู้ว่านี่คือรุ่น Z นะคะ แต่ว่าก็คือเป็นในส่วนของ แค่บ่งบอกเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างว่า รุ่น Z นี้ทำให้เป็นอะไรนะคะ ไม่มีนะคะกันชนท้ายทุกอย่างเหมือนกันทั้งสองรุ่นค่ะ
เหมือนกันหมดเลย นะครับ อันนี้ก็คือประมาณ 5 จุดเบื้องต้นนะ ในส่วนของตัวภายนอก
อ่ะฮะหลั
นะครับผม
กๆของรุ่น Z กับรุ่น LDA จะเหมือนกัน เอาแค่ภายนอกก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำคลิปสั้นๆ แนะนำให้ลูกค้า แล้วคลิปต่อไปเราจะมาทำคลิปสำหรับรุ่น LDA กับรุ่นZ ภายในกันว่าแตกต่างอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้
โอเค
เซลล์กองทัพกับเซลล์นุ่มนิ่มก็ต้องขอจบการไลฟ์ฝากกด subscribe
สครับสไคร
<laughs>
สับสไครเฮ้ โอ้นี่เอาฮายันในไลฟ์เลย
อ่ะ เอาค่ะใช่ค่ะอ่ะฝากด้วยนะคะฝากกดติดตามเราด้วยเนาะสองคนนะคะแล้วเราจะมาทำคลิปสั้น
ใช่ครับผม
ๆ ดีๆ แนะนำลูกค้าไว้แบบนี้กันทุกๆไลฟ์นะคะ
ใช้เวลาไม่นานเอา สั้นๆกระชับนะครับแล้วคลิปหลังเดี๋ยวค่อยไปดูภายในอีกทีนึง
ได้ค่ะ ได้ค่ะงั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
นะครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ